ลูกหนี้จะแจ้งความจับเจ้าหนี้นะฮะ แม่ สองสาม วันมานี้เนี่ยช่อง TikTok นะฮะของทนายเจเนี่ยนะฮะทางลูกหนี้ก็ติดต่อมาหลายรายเลยนะส่งข้อความมาให้ดูนะครับว่าโดนเจ้าหนี้เนี่ยโพสต์อย่างงุ้นอย่างนี้นะฮะบางคนก็โพสต์กล่าวถึงเฉยๆบางคนก็โพสต์ลอยๆบางคนก็แท็กชื่อบางคนก็ลงรูปหนักข้อเข้าก็ลงบัตรประชาชนนะอ่านะครับ หลากหลายสารพัดเลยนะ ผมก็ดูบางข้อความก็ดูแล้วก็ไม่ได้เข้าข่ายความผิดอะไรด้วยซ้ำนะบางทีแค่โพสต์ถึงเฉยๆมันไม่ได้หมายความว่า เจ้าหนี้เขาจะ ประจานหรือว่าทำให้เสียหายอะไรนะเออคุณคิดไปฝ่ายเดียวครับว่าคุณเสียหายนะ แต่ทีเนี้ยบางทีบางคนเนี่ยหนักข้อกว่านั้นนะ ส่งมาให้ผมดูแล้วก็ถามผมนะครับว่าจะเรียกค่าเสียหายได้เท่าไหร่แล้วทนายรับฟ้องหรือเปล่านะ ผมก็เคยลงคลิปไปแล้วนะว่าผมเนี่ยไม่รับฟ้อง เคสที่ลูกหนี้นะจะฟ้องเจ้าหนี้นะเพราะผมเคยบอกชัดไปแล้วนะครับอ่าผมบอกชัดไปแล้วนะว่าผมลงคลิปที่เตือนทางเจ้าหนี้เฉยๆนะฮะว่าลักษณะอย่างไหนบ้างที่มันจะเป็นความผิดลักษณะบ้างอ่าลักษณะไหนบ้างที่โพสต์ได้แล้วไม่ผิดอะไรนะฮะอยากจะให้เจ้าหนี้เนี่ยศึกษากันเยอะๆนะฮะจะได้ไม่ถูกลูกหนี้พวกนี้ไปแจ้งความนะฮะเพราะว่าเวลาลูกหนี้มาถามผมเนี่ยผมก็จะดูว่าไหนที่มันผิดอันไหนที่มันไม่ผิดนะผมก็จะแจ้งไปตรงๆนะ บางคนก็รับได้บางคนก็รับไม่ได้นะมาเถียงผมก็มีนะแม่นิสัยเสียจริงๆเลยลูกหนี้พวกนี้เนี่ยนะฮะตัวเองเป็นหนี้เขานะ มาหาช่องที่จะไปแจ้งความไปฟ้องเขานะครับแล้วถามอีกนะฮะว่าจะเรียกค่าเสียหายได้เท่าไหร่ไม่ต้องเรียกหรอกครับเอาเอาเงินไปจ่ายเขาฮะเออนะฮะไม่ต้องไปเรียกค่าเสียหายนะ นะเออ ทำอะไรนะฮะต้องคิดถึงใจเขาใจเราด้วยนะครับเจ้าหนี้เขาคงจะ หมดสิ้นหนทางแล้วนะ ก็ถึงจะดำเนินการอะไรพวกนี้นะที่โพสต์ลงอันนี้ไปถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงอะไรเช่นโพสต์บัตรประชาชนหรือ โพสต์ว่าโกงหรืออะไรพวกนี้นะฮะถ้าเขาโพสต์ถึงเฉยๆตามหาคนหาย ทวงหนี้ทวงยอดหนี้เนี่ยนะฮะไม่ต้องไปคิดที่จะไปแจ้งความอะไรเขานะเพราะเขาไม่ได้ผิดอะไรนะครับนะ คุณเอาเงินไปใช้หนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็ลบโพสต์เองนะครับเขาก็ไม่มายุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับผมไม่รับฟ้องให้กับทางลูกหนี้ที่จะฟ้องเจ้าหนี้นะแนะนำได้แค่ว่าไปแจ้งความนะหากว่าคุณติดใจนะครับแล้วก็เตือนเจ้าหนี้นะอย่าไปทำอะไรที่มันนอกรีตนอกกฎหมายนะสิทธิทางกฎหมายของคุณทำได้แค่ทวงแล้วก็ฟ้องนะฮะสองทางเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับโชคดีไม่เป็นหนี้และอย่าโดนลูกหนี้ฟ้องหรือแจ้งความนะครับเจ้าหนี้ทั้งหลาย